โอ้โห นี่คือขนมไข่นางเงือกนะ ก็เป็น ตระกูลของ นมนางยักษ์นะไข่พระอภัย ไข่สุดสาครนะแต่อันนี้เป็นไข่นางเงือกนะลักษณะก็จะเหมือน สาคูนะ จะมีกลิ่นหอมของ ชาไผ่หอมนะ เนี่ยกลิ่นหอมมาเลย นะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะ น้าเล็กจะ ยกถ้วย กินเลยนะซดเลย มันก็เหมือนสาคูนะ นม กลิ่นของนมนะ แล้วก็กลิ่นหอมของ ชาใบไผ่ ความหวานก็กำลังดีฮะไม่ได้หวานมากมาย เคี้ยวกึดๆเลยไอ้กินไอ้ ไข่ของนางเงือกนะเหมือนกับ สาคูนั่นแหละนะ อร่อยฮะอร่อย อร่อยมาก